กูกูกู เอ๊ะ อันนี้ของใครนะ ดูสิของใครนะ เอ๊ะมันคืออะไรนะ มันคืออะไรนะ
ใช้เครื่องได้แล้วหนูเนี่ย
มันคืออะไร
บอกว่ามันไม่มีสัญญาณ
ไม่มีสัญญาณหรอกครับ เหมือนฝันไหมตื่นขึ้นมาก็เจอของเล่นเลยเหมือนฝันไหม
มันไม่
เหมือนในความฝันไหม ทำยังไงไหนลองกดดูดิ วางไว้เขาใช้ปุ่มกด ไหนดูสิ แล้วหมุนยังไง ไปยังไง ดูสิมันทำงานยังไงอันนี้หมุนอย่างนี้ใช่ไหมแล้วอันนี้หมุนทำไมยึบมันไงไปแล้วไปแล้ว แล้วอะไรยังไง ไม่ใช่ไม่ใช่หาสิไม่อย่าใช้มือ หมุนสิ ยึบโอเคแล้วนี้ขึ้นไปยังไง หมุนยังไง เครื่องบินมารับแล้วเครื่องบินมารับแล้วหมุนให้เครื่องบินไปตรงๆ ให้เครื่องบินไปตรงตรงนั้น
ต้องอันนี้คือ
อันนั้นคือเปิดสะพาน
อะไรอ่ะ
อันไหนดูที่ปุ่มดิ
นี่มันเป็นอะไร
อันนี้ส่ง
ให้เพื่อนมาชนได้ไหมอ่ะ
เอาตรงนู้นก่อนเอาตรงนี้ส่งไป ทำยังไง หมุนเครื่องบินก่อน หมุนเครื่องบินให้ไปรับก่อน หมุนเครื่องบิน หมุนเครื่องบินให้ไปรับ ปึ๊บรับถึงไหม ให้เครื่องบินไปอยู่บนรถ ถึงหรือเปล่า ถึงหรือเปล่า ปึ๊บให้ถึงพอดีปึ๊บไหนปุ่ม ทีนี้ก็ปุ่มกดรถ แรงแรง แรงแรงนั่นไงให้มันดีดขึ้นไปเห็นไหมมันติดแล้ว ทีนี้ก็หมุนเครื่องบินไปฟื้ส่งเครื่องแล้วทีนี้เปิดสะพานยังไง เปิดสะพานยังไง
อัน นี้
ไม่ใช่ วืบ แต่ทีนี้ยกขึ้นยกเครนขึ้น ไหนยกเครนขึ้น ไหน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือตัวส่งตรงนี้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไหนเครนอยู่ไหนไม่ใช่ไม่ใช่เครนอยู่ไหน เครนตัวนี้อยู่ไหน หาอยู่ในนี้แหละหา ไม่ใช่ หรือเปล่าใช่ไหม ไม่ใช่ไหนเครน นั่นไงมาแล้วเย่ชนะ เนี่ยทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆฝึกการใช้จะได้คล่องๆมันฝึก
อันนี้แต่ที่เอามาตอน
มันฝึก EQ ขอบคุณครับป้าหญิงก่อนหอม
ขอบคุณครับ
เร็ว
แต่ที่เอามาตอนไหนเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวได้ประกอบตอนหนูหลับอ่ะขอบคุณครับป้าหญิงจุ๊บป้าหญิงก่อนนะพูดบอกกล้องเร็วๆครับรักป้าหญิงไหม
ขอบคุณครับ รัก
รักใครมั่ง
อันดารักอ่ะรักที่สุด
รักที่สุดเลยเหรอ
แต่ เมื่อกี้อันดาฝันไป
ฝันไปตื่นมาได้ของเล่นเลยเหรอ ฮะ
อันดาบอกว่าของเล่นมันเยอะ
<laughs> แต่แบบนี้ไม่มีใช่ไหม แบบนี้อันดายังไม่เคยมีใช่ไหม
ใช่
ขอบคุณครับป้าหญิงจุ๊บจุ๊บ <laughs>
นี่คือมันไม่ใช่ไฟใช่ไหม
อืม